สบายดีพี่น้อง เห็ดปวกเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวว่าเกือบห้าโลพุ่นว่ะ เหลือน้อยหนึ่งสิฮอดห้าโล มีแต่ดอกจุ่มๆจ้ะบานกะ บ่หลายเนาะ งามๆเลย อันนี้เห็ดซุมเฮาหามาได้มื้อนี้ ก็พอได้แกง น้ำเก่าบ่ละดอกสองดอก อันนี้ซื้อเขากระตานี่ สองร้อยบาทเนาะ พี่น้องว่าโอ้โหพุ่นน่ะ ได้ถูกแท้ เห็ดปวกเท่าบ้านเฮามันถูกได้บ่ได้แพงปานใด
เอาไปขายเลยร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกประมาณสี่ห้าร้อย
เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ขายดอกไว้กิน ไว้กินช่วงเวลาที่เห็ดมันบ่ออกเนาะ ใส่แกงหน่อไม้บ่ แกงกินบ่ มื้อนี้ก็สิครึ้มๆอยู่มื้อนี้ก็ เบิ่งท้องฟ้าสีสัน ขูดเห็ดแล้วซะก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งสิลงไป บ้านย่าน้องหลีดเนาะ คันบ่ขูดไว้ก็ย้านขี้ดินมันแห้งแล้วย้านขูดยากอีก เต็มกระตาเลย เพกน้อยก็หลับ ใครแน่ หลับหลับ แล้วก็เอาเขาไปสี ไปบอกเขาว่าเอาเขาเจ้าน่ะ ย่อทำไมก็ว่า ต้องสีเท ขูดไว้ให้ว่าเราเป็นล่าง ก็สักหน่อยไป เอา เทให้ได้บ้าน เทออกเบิ่งเนาะพาลุงเนาะ ลายสันได อ๋อ ก่อน
มันจะแบบเป็นจู
อ๋อ มีแต่ดอกจุ่มๆ
เขาเก่งว่าพอได้เขาอยู่มาแต่ฝึกได้ผู้เดียวเขา อยู่ขึ้นนู่นเขาก็อยู่
อ๋อขอดูว่ามันหน่อยได้เลย
สี่โลก็ยังว่าสี่โลปลายเกือบห้าโล ที่ซื้ออยู่ไสได้
ซื้อใช้ได้แล้ว
จะอยู่ป้าให้ได้
ซื้ออยู่ป่าอยู่
ซื้อได้แต่อยู่ป่าแหล้ว
ซื้อได้แต่อยู่ป่าบ่ ไปในเมืองซื้อบ่ได้ได้แบบนี้บ่
โอ้ยเอามันไปขายนี่ก็ได้กำไรก็ได้ร้อยบาท
ไม่ขายจ้าไม่ขาย
เอกกระตื้นละบาท ลูกค้าแต่แรกแต่แรก อยู่สลิงจนหอบ
ยังไผ่มาทางได้หมดบัดนี้เนาะ
นี่คือสิ
ดินแบบนี้นะแช่น้ำแล้วก็ลูบเอาเลยนะ
บ่
อืม
เอามามาตักมามา พร้อมทำมาทำสิ
ง่ายก็ เอาขูดก็ขูดก็ได้
มาลุงเอ้ย เบิ่ง มักนักๆขออัน ใกล้ๆหน่อย ถ่ายไว้อัน เบิ่งปีหน้าปาลุงเอ้ย ปีหน้าสิได้แนวนี้บ่ปีหน้านะ
ปอด ซื้อเขาดอกจังไดแนวนี้ก็ได้
เออซื้อเขา
แต่ว่าเราก็ได้อยู่
บอนเดียวนะเฮียบอนเดียวเขาเอาไปก่อนเล่าอีก
ปวกน้ำแกงใหญ่
เมื่อวานก็เอา เมื่อวานก็เอาหาบนั่งในน้ำของเก่านะเมื่อเขาก็มาเอาอีกคนละครึ่งกระตาเลยแล้วก็จะไปเอาอีกได้ก็เต็มกระตาอยู่ได้แล้วก็ได้
อืม เอาเกลือใส่น้ำมาเลยเด้อ แล้วก็อาศัยเอาขามานำ ความยาว สุดแสบในขามันนั่นแหละ บานกับโบไลบานก็ได้มันหน่อย
มันบ่มีบ้านนะ ของมันหักกระพุดแล้วอ่ะเฮ็ดกับหัวมัน
อืมเป็นกระสุนนี่ลูบไปลูบไปก็เห็นกันเนาะ เอาใส่ได้เนาะ
อันนี้นะ เอาลง
ลูกลงก่อน
เอาลงใส่ละน้อยก็ได้ ลงไปแล้วก็ซาวซาวซาว
ไปอีก เต็มเปิดเต็มซ้ำ กระตุกมาอีกเด้อไปหนึ่ง
เรามาห้องกกว่าแล้วหัวไฟมาห้องยังวะ
เจออยู่ในห้องบ่
บ่แล้วคอยกันอยู่กับมาทำหน่อยอยู่อยู่เป็น
อ้าวบ่
เอาเฮ็ดนี่แต่เฮ็ดมาแต่ใจ
เออแม่มาห้ามซื้อบ่ให้ซื้อบ่แล้วบ่บ่
อืม
เราจะเอาเกลือใส่แล้วพอด
อ๋อดอกมันใหญ่ๆนี่
ใส่แล้วใส่แล้ว
อะไรหลุดออกง่ายๆเลย
อืม
ข้าวเดียวมันก็ละลายแล้วดินดำๆนี่เอ้า
ทุบซะอีกทุบซะอีก
เห็นบอกข้าวเดียวหนึ่งลูกออกหมดเลยเดี๋ยวนะ
แต่เอาสองสามเลย ตัวนี้ใส่กระตาซะแล้วก็เขียนว่าหนักมาอีก จังแล้วไว เนาะ เทไปเทมามันกับมึงแล้วอ่ะตั้งหนักมาใส่ ใส่กระซ้ำหน่อยก็ได้ พอก่อน ได้สองกระซ้ำ
ถ้าเกลือแล้วมาใส่ถึงตัวผีนะเรื่อยน้อยหนึ่ง
ก็ได้
ตัวผี ตัวน้ำเฮา ตัวน้ำเฮา
ใส่เลยดิ
ใส่อีก
ใส่จุบเบิดครึ่งอันนั้น อันนี้ไปนี่
เอากระดาษมา
บอกฟ้า อืมดูออกง่ายอยู่
เบิ่งดินดำกับหูจักนะมันออกออก มันดินดำมันออกง่าย
มามาเข้ามาอยู่ มาพี่บีกระตก นี่นะเจ้าของเออเจ้าของบุกก็ได้ อยู่อยู่อยู่
สบายดีพี่น้อง
เพชรมันกินได้บ่ ต้องมาขุดเอาสามันขึ้นมาแต่ตีสี่
เจ้าไปเห็นไว้ให้เขานะ เจ้าไปเห็นไว้ให้เขา
โอ้แล้ว เขามาเสียใจ บนเขาเอานี่แหละ
เออไปเห็นไว้ให้เขามันก็เราไปได้ไปเอาแต่แต่สองสามทุ่มเนี่ยไม่ได้มา
ไปไหนชวนจ้าเนาะตึกลาย ยังไม่เห็น อยู่
เพิ่งโคมกับบักลายๆย่างสิได้
บ่เสียเฮ็ดอีกนี่เนาะใส่แบบนี้เนาะ บ่เสียเนื้อเฮ็ดอีกเนาะ
ไม่เสียแล้วมันง่ายมันหลอกง่ายดินหวยมันบ่ได้ยาก
อืมรู้ได้บ่ ดีดอกจุ่มชู อันสิลองอันพิสูจน์เบิ่ง แบบบ่ต้องลวกอะฟิตเลยได้อยู่บ่วะ
บ่ได้เน่าถิ้มซื่อๆ
ลวกคือเก่าเนาะ
บ่ลวกจักก็ถิ้มเบิดหั้นแหละ อยู่เฮิงหยังคราวเดียวมันก็ เละเน่าเบิด ขนาดเราฟิตอีหลียังบ่อยากกะนั้นหาบ่ลวกหาลวกที่สุกๆแหน่ก็ได้ แล้วก็ฟิตแข็งๆโลด
จักมันใกล้อยากเบิดแล้วบ่จัก เฮ็ดก็ได้ น่าก็ได้สองถุง
ฟิตไว้มันสิได้กินเฮิงหั้นแหละ มันสิอยู่ได้เฮิงหั้นแหละ
บางคนน่ะเก็บได้เป็นปี
ฟิตให้มันแข็งเลยเดะ
อืม
เร่งใส่มันแข็งเลยคืนเดียวเนาะ คืนเดียวให้แข็งไปเลยคันซั้นแล้วมันสิมีกลิ่น
อืม อืม
อันสิดินมันทาหนามันคือสีขาวขนาดมันอยู่ในเฮ็ดมันยังขาว
อืมคิดนะ
ลองดู ถ้าลงไปหา แผ่น อืมคือขาวแท้ไปยังมา คันได้มาแฮ่งล้างเลยนี่แฮ่งกรอบกว่านี้
เนาะ
อือนี่มันยังจะเขียว
มันสาบก็แบบนี้แหละ
มันจนว่าฟูๆขึ้นมาเลยจริงเราเอามาแต่อิฐมันสิเป็นอันนี้
เห็นเห็ดแล้ว
คันผู้ใหญ่อันนี้มาแล้วเขาว่าแล้ว ใครๆแต่ว่าเขาเก็บไปก่อนแล้ว ก็เอาดูแบบ ให้ล้ำแบบได้
จั่ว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 งัดปวปวปว
แล้วแล้วโจกขึ้นมาแล้ว นั่นนี่เราได้ดอกจูมมานะ
อ่า
สิทิมให้ดินมันแตกแล้วก็เอา มันเอาง่ายแล้ว เขาเห็ดเมื่อคืนในนี่แล้วในกอไผ่ โถเขาสิยกกอไผ่นี่เหรอเขาว่า
ก็ให้บ้านสองกอหันเดียวเขาได้
อันนี้รอทำ ทำรถดุด หมูมันคือสิบดุดปานนี้ เห็นหอนนั่น กระดาษขาวๆคิ้วๆอีกได้ โอ้โห
เขาก็นั่งสูบอยู่แล้วเขาก็เก็บต่อ ทีมงานแถวใกล้ๆหั่นล่ะ เขาไปเห็น
ใจเห็นเลยมันใช่แล้ว การเขตบริเวณแถวนี้นั่นเขาไปเขตอื่นเขาบ่อยากเข้าดอก บ่เหลือเขา มันไกลๆแน่นะคืออยู่
แต่มันสิเบิดแต่ยังจูมอยู่ ออกยาวเลยเห็ดปวกรอบ
อ้าวได้สามสี่มื้อแล้วเนาะ ทำไมที่เขาหามื้อแล้วบ่
รอแต่ฝนสิถล่มแล้วบ่นะ พอจะเฮ็ดหยุดแล้วก็แล้วบ่
เออเมื่อคืนนี้นางอะนะโคตรม่วน ดินถล่มเพียงแต่เกิดผู้คนอยู่สุพรรณ
บ่รู้แล้ว เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งนำ
อาเจ้ากับบ่แม่นว่าเจ้าหู
บ่ดีสิรู้จัง
เจ้าเคยเว้า
มันก็ส่ำว่าถล่มเท่านั้นแหละมันก็จบเท่านั้นให้ลำเรื่องเขาก็ได้ ดินถล่มแล้วก็จบ
อ่ะยังทันได้จบ
อ่ะลำเรื่องจบอันนี้มันก็ละครเขาก็มาเฮ็ดภาคใหม่ต่ออีก
อืม ฮึอันเล่าเราตอนศาสตร์นางไอ ชาติก่อนของนางไอ
เดี๋ยวร้านเรานี่บ่มาเกิดเนาะ
บ่ ทั้งขี้นะก็มาเกิดเป็นพระเอกเลย บัดผู้เขามาเกิดตอนนั้นเมืองถล่มนะผัดว่า อันนั้นเลย ผัด เป็นน้องฮานะอันนะ ผู้เขาสาบนะพระเรา
น้องฮานมีแต่บัวเนาะ
น้องฮาน
อืม
ดูอุดรธานีบ่
อืม
เนี่ยไม่เห็นนักแสดงตัวจริงเลยเนาะ
เป็นหยังขาวตัวจริง
หืมอยากเบิ่งเขาแสดงนะ
แสดงก็แสดงแต่ว่า คลื่นน้ำน่ะเฮ็ดเป็นแบบ พวกพิวพวกอันคอมเขาเป็น เอ ไอ เฮ็ด คือคือเสยพญานาคบ่อยากคือปานใด
นี่คือเนาะ
เงี้ยวคอกระดักกระแดก
หึ
ปีนี้คือว่าเห็ดปวกออกหลายกว่า ปีกายอยู่
รอบสองเองก็หนักกว่ารอบหนึ่งอีก เพราะมันออกลาย
ปีกายหรือปีก่อนๆวะ ปีทองหำน่ะก็ลักซื้อเอาในป่าเนาะ จักไผและเมียเราบ่เขาขายนะ เมียพ่อใหญ่ไร่บ่
อืม
เรากำลังสิหิ้วเข้าบ้านบังเอิญเราไปพ้ออยู่ป่าอีก สุดนั้นก็ซื้อร้อยห้าสิบ เนาะคือว่า
เสียใส่ไปกับไผ
นายยิ่งหั่นเด้ เรากำลังสิหิ้วเข้าบ้านไปมาขายว่ามาขายทางบ้านน้อย
เอา อันแล้วบอกเป็นที่ไหนนะ
บ่เป็นหั้นแหละ
ถ้าเราเป็นน่ะบ่แม่น
คันเราเป็นนะบ่แม่น
แดงกับเถียงลุ่มคันเราเอาเป็น
อืมเชียงรุ่น
คันเราเอาบ่เป็นน่ะเถียงเทิง สาวเอื้อยว่าลอกเฮ็ดแต่เช้าจนสิเที่ยงยังบ่แล้วอยู่
เดี๋ยวนี้
อืม
คือได้หลายแท้มื้อนี้
จังว่า
แล้วโพสต์ลงบ่
เราโทรมา
มาไหนมานี่
ได้จักหาบไปเฮ็ดนะว่าซั่น โอ้ยเอามื้อนี้บ่มานปานใด บ่ได้ไป
ทางนั้นได้หลายบ่มื้อนี้
เป็นหาบพู้นแหล้วเว้ย
อืม โอ้ดอกนี้หั้นนะ ทางนี้ได้ซื้อบ่
เขาได้หาจนได้ขายเฮาเลยหาแบบได้ซื้อ
หาจนได้ซื้อ
<laughs> จะได้ซื้อ กระแสก็ได้แกงมันก็ได้
จักเป็นสันหลังเฮ็ดเท่าใดแล้วแต่อยากหานอน ไปหาเฮ็ดให้คือกัน
หากเห็ดปวกทางวังเวียงเพิ่นบ่ได้คือแนวนี้เนาะ
มันเป็นจั่งใดซั้น
จักเป็นแนวใดแต่บัดจะแวดแต่ดอก
ดอกจั่งใดเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ เขาเฮ็ดปวกบ้านเขา
อืม
เออ
แต่ว่าทางเฮามันบ่มีแล้วแบบนั้น
เป็นดอกขายาวๆแดงๆบ่
บ่มี บ่ ขาใหญ่ๆยาวๆ
ก็สมแล้วว่าเขาว่าเอาเห็ดปวกทางซำเหนือนั่นพี
อืม
มันขึ้นมาแต่พื้นดินพู้นเผื่อมันสิขึ้นมาฮอดมันก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
บ่
เป็นศอก
ดอกมันบ่ได้เป็นอันนี้นะ
อือ หากยาวยาวนะ
กินแซ่บเซยอีกแล้ว
เฮาเบิ่งคือสิได้กินแต่ตีนมันหั้นแหละเฮาว่า
อืม
ดอกมันได้กินมื้อเดียว
ไม่ยังปลีปลออยู่
แล้วลูกผู้ดีซูนหัวมันเอาเรางัด
พ่อดาว
อืม
เล่าน้องหาแหน่ฟังแหน่
ก็น้องหาน สิเล่าหยังละครเขาก็แสดงให้เบิ่งยังสิมาให้เล่าไผสิรู้จัก
โอ้โหแม่งคุณ
อื้อบ่แม่นสิคนสองสามพันปีสิแล้ว
เอออันนั้นพังคีน่ะได้ลูกเลยเนาะ ตัวจริงน่ะเนาะ แม่นบ่
อืม ตุ้มตามนะบ่ ป้าคือว่าซอยกันล่างสามคนนี่ยังได้น้อยเดียวนะตัวล่างแล้วนะ
ล้างแรงก็บ่ได้มันน้อย มันนั่นพื้นที่แคบ เห็ดเอาลงหลายโพด อะไรก็แตก
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ใช้เวลาล่างเพิ่งเติบอยู่เพื่อสิแล้ว ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมหยุดให้แน่นอน
สบายดีพี่น้อง อืม